บริโภคอาหารอันเจือปนกัน อัญญาภุญเชนะยาเปตังกาเมสุปนเปขินันติ บริโภคอาหารอันเจือปนกัน ยังอัตภาพของเธอให้เป็นไป อย่าอาลัยในกามคือความอร่อยอร่อยทั้งหลาย ลดกิเลสลงมาหาธรรม อย่าลดธรรมลงไปหากิเลส นี่ พวกฝรั่งเขาภาคเพียรพยายามขนาดนั้น ทั้งหมดนี้ก็เป็นที่บุญของเขา ทีนี้พวกพวกมาตุคามเนี่ยมันสำคัญ อาตมาจึงบอกว่าเมื่อมีญาติโยมผู้หญิงมาเยอะๆมาปฏิบัติธรรมเนี่ยมีความรู้สึกว่าบัดนี้เรากำลังจะปลูก ปลูกวิญญาณปลูกจิตปลูกใจปลูกวิญญาณเพราะไม่นานนักท่านทั้งหลายก็จะพากันตาย ไม่ใช่สาปไม่ใช่แช่งนะ ไม่ไงแล้วคนแห่งสิเมื่อก่อน แล้วบางเราลูกเราย่างก็โอ้ยบางทีนี่นอนหลอกงองแหลกแงงเป็นตาหักไม่ไงค่อย เขาบอกว่าไปไปห้องน้ำห้องท่าแล้วก็งอยรวดเราก็ได้อยากได้ยินแต่เหิงคน โคตรออกปอกแอบแปบไปเบิ่งโอ้ยยังมันเป็นตาหัก คือถอดแม่เด้ บัดผู้ลังเข่าบาด ออกไปนอกแล้วมาจากไปเหี่ยวไปยังกัน จักนิสัยบอลข่อยบาดนี่ว่าสั่นหลงบอลเราย่างขามันเหมือนคือกันเหมือนคนใดก็ได้ ยามเยาว์เห็นโลกแสนสนุก ยามหนุ่มสาวก็หลงสุขค่ำเช้า ยามกลางคนก็เห็นสุขเห็นทุกข์คละเคล้าปนกันนอ ยามแก่งอม จึงรู้เขาโลกล้วนอนิจจัง ใกล้สิตายแล้วจังโอบเอาหาบุญหาธรรมไปได้บาดนี้ งงเงิดเงิดเศร้าโยเศร้าใหญ่กันยังลงกับข้างวัน
ครับนิมนต์ฉันเด้อครับน้ำปานะนะครับ
เท่ามากก็จะได้บุญไว้บาดนี้
ฉันนะ
ก็ยังบ่สาย
ฉันน้ำปานะ
ยังไม่สาย ปลูกจิตใจของเราให้มันมีศีลมีธรรม เมื่อตายไปแล้วใจมันไม่ได้ตายด้วย จึงบอกว่าปลูกจิตใจปลูกสำนึกนั้นคือปลูกวิญญาณ เมื่อเราตายเขาหามเราไปเผาตั้งแต่ร่างกายนี่ ใจไม่ได้ถูกเผาด้วย มันจะไปต่อใหม่อีกเหมือนเทียนสองเล่ม เล่มหนึ่งถูกจุดใต้ ไหม้ลงไป ไหม้ไส้ลงไปไหม้เทียนไหม้ไขลงไป จวนจะหมดลิบหลีลิบหลี เอาเล่มใหม่มาจุดต่อ ไฟก็ลุกขึ้นที่เล่มใหม่ เล่มเก่าก็มาลายสิ้นหมดไปทั้งไส้ทั้งเชื้อทั้งไฟ แต่ไฟไม่ได้ดับ ไฟก็มาลุกโพลงขึ้นอีกกับเทียนเล่มใหม่ เปรียบเหมือนวิญญาณจากร่างนี้คือจากเทียนเล่มนี้ วิญญาณนั้นเหมือนดวงไฟ ภาษาพระพุทธเจ้าท่านเรียกเป็นกระแส วิญญาณโสตัง นะ อุพยโตอัปโภชินทัง กระแสแห่งวิญญาณยังไม่ขาดสิ้นโดยส่วนสอง ยังไม่ขาดจากชาตินี้ยังไม่ขาดจากชาติหน้ายังแอบอิงอาศัยยังแอบอิงอยู่ในบุญในบาป ถ้ามันขาดก็คือความเป็นพระอรหันต์ วิญญาณพระอรหันต์ขาดสิ้นกระแส จึงมีคำว่าวิญญาณโสตัง อุปโภชินทัง นิพพายติ กระแสแห่งวิญญาณขาดสิ้นโดยส่วนสอง ก็นิพพาน ชาตินี้ อิทะโลเกปะระโลเกนะอุปเทชิสามิ ไม่ยึดมั่น โลกนี้ไม่ยึดมั่นโลกอื่น ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ก็นิพพาน แต่ของพวกเรามันยังไม่ขาดมันต้องมาปลูก จากวิญญาณที่ไม่ดีไม่งามก็มาทำให้มันดีมันงามมันจะเป็นกระแสที่เปลี่ยน จากความทุกข์ยากเศร้าหมองมาเปลี่ยนเป็นวิญญาณที่ดีที่งามขึ้น จึงมีอีกคำหนึ่งที่ควรจะทำความเข้าใจคือคำว่าปฏิสนธิ วิญญาณ ปฏิแปลว่าอีก สนธิแปลว่าต่อ ขยันปิดขยันเปิดเหลือเกินก็เปิดมันไว้ตรงนี้มันจะหมดสักขนาดไหนให้มันสว่างซะจริงๆบ่อยู่ซื่อๆเป็นแล้วเศร้าหยุ่งเศร้าใหญ่อยู่หันเดให้เขาปิดตานบนอื่นนั่น แห่งกองเว้นบนอื่นเขาจะปิดเองดอกในบ้าน ให้มันเห็นหน้าเห็นตากันหน่อยมันจะไม่หายง่วง สนธินั่นแปลว่าต่อ ปฏิแปลว่าอีก วิญญาณ conscious ความรู้อันเป็นกระแสเนี่ยมันจะไปต่อกันเข้าอีก Link linking process ภาษาภาษาสมัยใหม่ภาษาพวกฝรั่งมั่งค่าเขาเขาแปลออกมาอย่างนี้มันมันมันก็ชัดประหยัดติด เหมือนเทียนที่มันต่อกันเมื่อเมื่อแตกกายทำลายขันธ์ร่างกายแตกสลายเอาไปเผา จิตใจนี่มันก็จะเอา มันจะเอาสิ่งที่เป็นสมบัติของมัน ไปต่ออีกไปสู่ร่างใหม่ไปสู่ภพใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโยมผู้หญิงจะเข้าใจได้ง่าย เมื่อยังเป็นสาวเป็นนางจิตใจเป็นอีกอย่างหนึ่ง เมื่อเริ่มปฏิสนธิวิญญาณมาต่อเข้าเริ่มมีตั้งท้องตั้งครรภ์จิตใจเปลี่ยน ขันธ์ห้า มาซ้อนกันเข้าคือวิญญาณใหม่มาต่อ สิ่งที่ไม่เคยอยากไม่เคยกินอยากกินอารมณ์เปลี่ยนแปลงบางคนพอมีท้องใหม่ๆใจดีดียิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาไพเราะมองโลกในแง่ดีๆอยากไปวัดไปวาอยากไปหามุมสงบชอบกินอาหารจืดจืด เรียบเรียบ เนี่ยผิดกันเป็นหน้ามือหลังมือ บางคนพอตั้งท้องตั้งครรภ์อยากกินเหล้าอยากสูบบุหรี่ เดี๋ยวนี้อาจจะอยากดมกาวเข้าไปอีกละวิญญาณผีกาวมันจะมาเกิดต่อเสียบเข้าไปอีก นะ บางคนไปหากินดิน แห่นกินห่อนหมอมันเนี่ยบางคนไหน มันแสบปะเนี่ยนะปลวกมันขึ้นตามต้นไม้ไปแคะปลวกมากินอันกาบเปลือกไม้นะแสบพันว่า ถ้าไม่ได้กินจะล้มจะตาย นั้นเป็นการแสดงแสดงออกของการทำงานของขันธ์ห้า ในปฏิสนธินั้น เวทนาใหม่เกิดขึ้นสัญญาใหม่ซ้อนเข้ามา สังขารความคิดปรุงแต่งแบบใหม่ๆฝันประหลาดประหลาดก็เกิดขึ้น บางทีฝันไปเห็นสิ่งที่ไม่เคยพบเคยเห็นเมื่อเริ่มตั้งท้องตั้งครรภ์ ฝันไปเห็นเวียงวังฝันไปเห็นอะไรต่ออะไรมีไปหมดเลยฝันไปเห็นภูผาป่าไม้ บางทีตนเองเป็นผู้หญิงฝันเป็นผู้ชาย ฝันได้บวชเป็นพระถือกลดพายบาทพลุงพลัง นั่นแสดงว่าวิญญาณกรรมฐานนี่ก็มาเกิดนำกรรมฐานยังไม่สิ้นภพสิ้นชาติจะมาสร้างบุญญาบารมี แต่ลูกดีๆเช่นนั้นจะมาเกิดนี่ ต้องอาศัยวิญญาณของแม่
ยาโส
ที่ฝึกฝนที่ปลูกฝังดีแล้ว คนโบราณท่านจึงมีฮีตสิบสองคองสิบสี่
ก็
คองของของพ่อของแม่ฮีตพ่อของแม่ ถึงวันโกนวันพระจงเว้นกามสังวรสำรวมในกามไม่เสพกาม เป็นผู้หญิงในวันโกนวันพระเมื่อแต่งงานใหม่ๆให้ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนกราบไหว้สัมมาคารวะพ่อปู่แม่ย่าพ่อผัวแม่ผัว หักดอกไม้มาบูชาก้อนเสาขีไฟหัวบันไดบ้านประตู หลังจากนั้นก็นอนต่ำกว่าผัว ในวันพระให้ประพฤติอย่างนั้น คนโบราณภาคอีสานตั้งแต่เมืองหลวงพระบางลงมา ย่ามกินข้าวให้ผัวแพงกินก่อนจนว่าเหลือแต่กาบนั่งหลาจังคอยกินพอเด้อว่าซั่น โอ้ยคือสิกระดอกกระเดียเด้อ เหลือแต่กาบมันก็สิโพดไปดอกพี่น้อง มันเป็นแต่ให้กินก่อนเด้อแนวนี้ จริงๆท่านพูดให้กำลังใจ ไอ้จะไปกินหมดปลาเมียเจ้าของแห้งสิจงมาให้แต่แนวดีๆเด้อเว้ย เจ้าของก็สิหาใบก้างออกให้สั่น คันมันเมียดีปานนั้นก็สิใบก้างออกเอาแต่ตอนไว้ให้เจ้ากินวันนี้เด้อว่าซั่น ท่านพยายามให้จิตใจของเราในวันพระวันเจ้า ให้มันนุ่มนวลละมุนละไม เป็นจิตใจของพระจะได้เป็นแม่พระ วิญญาณดีๆในวันศีลวันพระท้าวจตุโลกบาลเข้ามาตรวจโรคในราชวัตรราชโสจตุโลกโสต วิญญาณดีๆก็เลือกแม่ดีๆเพราะฉะนั้นลูกเต้าเนี่ยมันจะมีอิทธิพลจากแม่มาก พระนเรศวรมหาราชเก่งกาจฉกรรจ์แค่ไหน สายเลือดของพระ นางศรีสุริโยไทย มาจากเมืองพม่าไม่กลับถึงกรุงศรีอยุธยาเลยหลั่งน้ำลงดินประกาศอิสรภาพ ที่เมืองแคลง ไม่ขอขึ้นกับพม่าข้าศึกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเมืองสยาม
นะพระเจ้าอโศก
หลังจากนั้นก็ได้ช้าง ชาวบ้านเขาจับเลี้ยงมาเอาขึ้น
อืม
ไปตัดกองทัพพระมหาอุปราชารบกันหนองสาหร่ายตัวต่อตัวประจันบานกัน ตัดคอขาดกระเด็นกระดอนชนะไปเลย เป็นมหาราชซึ่งไม่เคยแพ้ใครทุกสนามรบเพราะสายเลือดของแม่ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเมธาวินีศีลวตีสัสสุเทวาปฏิปตายัสสาเตชยโตโปโซ สุโรโหติทิสัมปติเอทิสาสุภริยาปุตโตรัชชัมปิอนุสาสติ หญิงใดมีศีล หญิงใดมีศรัทธา หญิงใดมีปัญญา ปฏิบัติแม่ผัวตนเองเหมือนเทวดา เครื่องวัดผู้หญิงดีอยู่ตรงที่แม่ผัว ถ้าผู้ใดแม่ผัวด่าเก่งๆแต่ปฏิบัติแม่ผัวได้เหมือนเทวดา ท่านบอกว่ารัตนนารี สัสสุเทวาปฏิปตายัสสาเตชยโตโปโซสุโรโหติทิสัมปติ
รัตนนารี
ปฏิบัติแม่ผัวของเธอเหมือนเทวดา บุตรที่เกิดมาจากแม่ที่แสนดีเช่นนั้น ย่อมเป็นผู้แกล้วกล้าเป็นใหญ่ในทิศ เอทิสาสุภริยาปุตโต รัชชัมปิอนุสาสติ บุตรที่เกิดมาจากภรรยา ที่แสนดีเช่นนั้น แม้ราชสมบัติก็สามารถคุ้มครองไว้ได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ทรงเป็นกำพร้าพ่อตั้งแต่ยังน้อยๆแต่แม่คือสมเด็จย่านั้นประกอบด้วยศีลด้วยธรรมเมธาวินีศีลวตี แม่มีศีลมีธรรม บุตรที่เกิดมาจากแม่ที่ดีจากภรรยาที่ดีแม้ราชสมบัติก็สามารถคุ้มครองไปได้ห้าสิบปีกาญจนาภิเษก
อ่า อ๋อมันได้เรียกมาได้
ที่ครองราชย์มาเคยมีไหมในราชวงศ์จักรีถึงแม้ท่านจะเป็น
อ่าอ่าได้ได้ได้
มหากษัตริย์เป็นกษัตริย์ตั้งแต่ยังทรงเยาว์วัย
ยาบอ
แต่ก็สามารถรักษาราชสมบัตินี้
อ๋อวางนะ
ไว้ได้ถึง
อ่าได้ได้ได้
ยาวนานถึงขนาดนี้และก็บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขเป็นจอมใจของอาณาประชาราษฎร์เพราะเหตุแห่งแม่
อาณาประชาราษฎร์
แม่นั้นเป็นผู้มีศีลมีธรรม วิญญาณที่ดีก็มาเกิดด้วย พระพุทธเจ้าของเราเมื่อจะมาประสูติในโลกจะลงสู่พระครรภ์ ก็ทรงตรวจมหาวิโลกนะปัญจมหาวิโลกนะ
ปัญจวิหาโลกนะ
ดูแม่ซะก่อนว่ามีศีลมีธรรมดีไหม เพราะฉะนั้นญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมนั้น มากๆเป็นผู้หญิงเนี่ยอาตมาดีใจนะว่าเราจะได้ปลูกจิตปลูกใจปลูกวิญญาณยุคหนึ่ง
เสียงบ่แห้งครับ
ถ้าท่านทั้งหลายตายไป บางท่าน บางท่านถ้าเข้าใจโสตปฏิยังคะ ในการปฏิบัติครั้งนี้ อาจจะไม่อยากเกิดเป็นเทวดาเลย อยากจะมาเกิดไวๆบางคนอาจจะคิดในใจว่าโอ้ยขันตายนี่จะมาเกิดเป็นคนไวๆ ขอให้ผู้ขาเป็นผู้ชายเด้อได้มาบวชปฏิบัติธรรมน้ำเพลินน้ำครูบาอาจารย์มีนะบางคนสั่งไว้เลย ตายไปเร็ว อำเภอป่าคาดอำเภอพรเจริญ โยมบางคนโอ้ผู้ขาย่านอายุบ่หอดปีหน้าดอกย่านบ่ได้มา คันผู้ขาตายสิฟ้าเมื่อเกิดเป็นผู้ชายได้มาบวชน้ำอาจารย์มาปฏิบัติธรรมตายอีหลีสับ ปีนี้จะแจกข้าวหาจะทำบุญหาทุกคนที่ตายปี